สำนักข่าว BIG Mountain ขอเสนอข่าวเศรษฐกิจ ผลจากการที่ค่าเงินบาทแข็งตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเชื่อว่าจะแข็งตัวต่อไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม ส่งผลให้คุณสามารถซื้อบัตร BIG MOUNTAIN Music Festival จากราคา 1,800 บาท ด้วยเงินเพียง 1,500 บาทเท่านั้น นอกจากนั้นแล้วถ้าคุณมีบัตร BIG MOUNTAIN Music Festival คราวที่แล้ว และนำมาโชว์ตอนซื้อบัตรที่ Thai Ticket Major ทุกสาขา คุณยังได้รับเสื้อยืดพิเศษที่ทำขึ้นมาสำหรับศิษย์เก่า Big Mountain ครั้งที่ 1 เท่านั้นไม่มีจำหน่ายที่ไหน ขอย้ำอีกทีว่าสิทธิพิเศษนี้มีให้คุณจนถึง 31 ตุลาคมนี้เท่านั้น ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ bigmountainmusicfestival.com จบข่าว